อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ทาง Pronto Original นะครับให้ผมมาดูนะครับยีน crossover ตัวใหม่นะครับซึ่งทางปอนโต้เนี่ยนะครับก็นัดผมนะครับแล้วก็นัดพี่เท่อย่าหาว่าน้าหลอนนะครับแล้วก็น้องป้องช่องฮาคุเอาไว้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า reaction นะครับของยีนตัวใหม่ของ crossover เนี่ยเป็นยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมใส่ยีน crossover นะครับล็อต310นะมาต้อนรับตัวใหม่เลยนะซึ่งตัวนี้เป็นยีนที่ดีมากนะครับเพื่อนๆทุกคนก็รู้นะครับว่า crossover เนี่ยเป็นยีนที่สุดยอดจริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่ของเขากันว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปเลยครับไป
สวัสดีครับ
Just the way you like it. So good, so fresh.
เอาสวัสดีครับพี่เท่เอา
สวัสดีครับผม
มานานยังครับเนี่ย
ครับสักพักแล้วครับผม
อ๋อครับเป็นยังไงบ้างครับอันนี้พี่เท่นะครับจากช่องอย่าหาว่าน้าหลอนนะครับยอดฟอลใน
ครับ
TikTok เยอะมากนะครับ ถามพี่เท่นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมที่ได้เห็น First Look
ครับผม ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นตั้งแต่เดินเข้าร้านแล้วครับคือของเยอะมากแล้วก็ตอนนี้กำลังแบบจินตนาการอยู่ว่าจะได้เห็นอะไร
โอ้ครับระหว่างรอนี่เดี๋ยวเราก็ช้อปปิ้งกันเพลินๆไปก่อนนะเดี๋ยวไปดูว่ามีสาย
ครับผม ได้ครับ
western ที่พี่เท่ชอบไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้
So good, so fresh. Yeah, you like it the way you like it. Oh, yeah, you like it the way you like it now. Yeah, you like it the way you like it. Oh, so good, so fresh. Get up on your feet. Show me you got soul. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.
หลังจากที่เราได้ reaction ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเอวเดียวกันกับที่ใส่ล็อต310 ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงแมนฮัตตันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่เอาตรงๆเลยนะคิดถึงมากเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวใส่ให้เพื่อนๆดู ชึบอ้าวรอบนี้มาเต็มสูบนะครับอันนี้ก็คือ crossover ตัวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นทรงแมนฮัตตันนะนี่ ใส่กับบูทก็จะหล่อๆอย่างนี้นี่โชว์ตรงด้ายที่ขมวดออกมานะครับและนี่ก็เป็นแจ็คเก็ตตัวใหม่ของทาง crossover นะครับซึ่งมันเป็น pattern ที่เราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ pattern ที่เป็นรอยย่นนะครับอย่างนี้เป็นแบบ6หยดอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นซิปนะครับกระเป๋าเป็นกระเป๋าเดี่ยวอย่างนี้ถ้าใครนะครับสนใจยีน crossover นะครับหล่อๆอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งกางเกงนะครับมี2ทรงนะมีทรงแมนฮัตตันแล้วก็ทรงดากานะส่วนแจ็คเก็ตเนี่ยนะก็จะมีแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเวสนะครับผมเท่มากๆนะครับสำหรับแฟนคลับรายการนะครับที่คิดถึงยีน crossover นะครับยังไงก็แวะมาที่ Pronto Original ได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็อยู่กับพี่เท่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ดูยีน crossover ล็อต313 ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับreaction
มันถูกใจครับด้วยความเป็นหกหยดสีนี้แล้วก็แบบงานซิปแบบนี้เราไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆอยู่แล้ว
อืม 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 โอ้ครับ
คือแบบผมเป็นสาย Wrangler อะ
อืม
บอกกันเลยว่าเนี่ยไอ้หกหยดแบบเนี้ย ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนักส่วนใหญ่ถ้าเจอก็คือจะหมดไวมากแล้วตอนนี้มีในรูปแบบมือหนึ่งให้ใส่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ปรับปรุง detail มาในจุดที่รู้สึกว่าขัดใจจากตัวเก่า
อืม อ๋อครับผม
รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเข้ามากแล้วก็เนี่ยครับหมุนให้ดูหนึ่งรอบ
อืม อืมดูเหมาะกับพี่เท่มากๆเลยนะครับเนี่ย
ถูกใจดูหน้าผมได้เลยผมยิ้มมาก
ครับ <laughs> อย่างนี้ต้องโดนสักตัวนะครับ
ครับผม สวยมากครับ อยากให้ลองมาโดนโดยเฉพาะสายฮาร์เลย์สาย biker ทั้งหลายอยากให้โดนจริงๆครับ
นะครับ ดูเหมาะมากนะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่ครับ
ครับก็อย่าพลาดนะครับ ลองแวะเข้ามาดูที่ร้าน Pronto Original ได้นะครับ ผมมีของให้ดูแน่นอนนะครับผมครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เท่มากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมเอกเช่นกันครับ
และนี่ครับอยู่กับน้องป้องช่องฮาคุนะครับเมื่อกี้ก็ได้ดู
สวัสดีครับ
reaction นะครับร่วมๆกันไปหลังจากที่ได้เห็น crossover ล็อต313 แล้วน้องป้องรู้สึกไงบ้าง
ก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันดึงภาพเก่าๆ <laughs> สมัยตอนที่เราใส่ crossover กันเพราะว่าเขาก็หายไปหลายปีเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับการกลับมาครั้งนี้ก็สมศักดิ์ศรีโดยเฉพาะในรุ่นที่เป็นผ้าฟอกอะผมชอบมาก
อืม
ผมรู้สึกว่าการฟอกของเขาอะเนี่ยถ้าจะทำงานฟอกให้แบบถึงแบบเนี้ยคือมันต้องทำให้ได้แบบนี้เลยมันทำให้รู้สึกถึง
อืม
crossover รุ่นเก่าๆอย่างรุ่น Go R ไงที่เขาฟอกออกมาสวยมาก
ครับ
นะครับก็ส่วนตัวก็ติดใจตัวผ้าฟอกมากครับ
โอ้รายละเอียดการฟอกของเขาเจ๋งจริงคือเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดแม้กระทั่งมีสีนะที่ติดอยู่นะแบบสวยมากๆนะครับสำหรับใครที่มองหายีนผ้าฟอกนะ crossover เนี่ยเป็น choice หนึ่งที่ดีนะครับผมโอเคครับไงขอบคุณน้องป้องมากนะครับผม
ยินดีครับพี่เอกครับ
ครับแล้วนี่ผมอยู่กับพี่แดนนะครับหลังจากที่เราได้ reaction กันไปแล้วนะตัวนี้น่าประทับใจมากเพื่อนๆมันทำให้แฟนๆ crossover หายคิดถึงกันนะแล้วก็โดยเนื้อผ้านะรายละเอียดต่างๆเนี่ยแบบมันสุดๆจริงๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมให้พี่แดนฝากถึง crossover ล็อต313นี่สักนิดหนึ่งครับ
ก็จริงๆไอ้ตัวนี้ตั้งใจทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เลย ตั้งแต่แบบเนื้อผ้าที่เราเอามาใช้การออกแบบที่มีความแปลกใหม่สำหรับบางตัวบางรายการ แล้วก็รวมถึงสุดท้ายแล้วการ
ครับ
finishing ของมันเนี่ยก็คือเราใส่ใจกับมันมาก อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาสวมใส่ลองสัมผัสดูแล้ว ถ้าติดใจจะเอากลับไป ดูแลด้วยก็ยินดีนะครับ
โอ้ครับผมครับก็โดยส่วนตัวผมแจ็คเก็ตเดี๋ยวผมว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะสำหรับคนที่เก็บ pattern ยีน Type 1 Type 2 Type 3ลองเปลี่ยนมาดูแจ็คเก็ตของ crossover นะครับรับรองสวยไม่ซ้ำใครแน่นอนครับสุดท้ายขอบคุณพี่แดนมากครับที่ให้ผมมารีวิวนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ